ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความโทมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ยาวนานพระองค์ทรงเป็นดังแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระปรีชาสามารถทรงอุทิศพระวรกายสติปัญญาและพระราชหฤทัยในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อธำรงไว้ซึ่งความผาสุกและความมั่นคงแห่งชาติต่อไป
ในลำดับนี้เพื่อน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนชาวอำเภอนาแก ยืนสงบนิ่ง เพื่อถวายความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการรำถวายอาลัยแม่ของแผ่นดินนะคะเรียนเชิญนางรำขึ้นด้านบนศาลหลักเมืองค่ะสำหรับผู้นำรำนะคะ และเพื่อเป็นการแสดงออกนะคะถึงความไว้อาลัยนะคะแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเชิญทุกท่านพบกับการรำถวายอาลัยในชื่อชุดว่าแม่ของแผ่นดินค่ะ
มองฟ้าวันนี้มืดมนกว่าทุกวัน แผ่นดินสั่นสะท้าน น้ำตาท่วมใจ เหมือนร่มโพธิ์ทองที่เคยคุ้มครองได้หักลงไป เสียงร่ำไห้ของลูกทั้งแผ่นดิน ถ้าจำรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตา สองพระหัตถ์ที่คอยประคอง ศิลปาชีพที่แม่สร้างไว้ยังหอมกรุ่น ไออุ่นที่แม่ให้ ไม่เคยจางหาย ทุกถิ่นกันดารที่พ่อเสด็จไป แม่เคยอยู่เคียงข้าง ไม่เคยหวั่นไหว เหนื่อยล้าเพียงใดทรงเก็บมันไว้ข้างใน เพื่อลูกของแม่ได้มีวันพรุ่งนี้ แม่ของแผ่นดินลูกขอกราบลา ทูลส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยน้ำตานองหน้าด้วยความรักและอาลัยพระคุณแม่ยิ่งใหญ่จะสถิตในใจตราบนิจนิรันดร์จากวันนี้ลูกขอสัญญาจะรักษาแผ่นดินนี้ เหมือนที่แม่รัก ตราบจนชั่วนิรันดร์ พื้นป่าที่แม่ห่วงใยจะขอดูแล พื้นไม้ที่แม่สร้างจะขอสืบสานคำสอนทุกคำที่แม่ประทานจะขอเป็นสะพานให้ลูกหลานเดินตาม แม่ของแผ่นดินลูกขอกราบลา ทูลส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยน้ำตานองหน้าด้วยความรักและอาลัยพระคุณแม่ยิ่งใหญ่จะสถิตในใจตราบนิจนิรันดร์จากวันนี้ลู ขอสัญญาจะรักษาแผ่นดินนี้ เหมือนที่แม่รัก ตราบจนชั่วนิรันดร์ กราบทูลลาแม่ฟ้าหลวงของปวงชน สถิตในใจ ตราบนิ รันดร์
ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ประชาชนชาวอำเภอนาแก
นางรำลุกขึ้นเตรียมเพลงลำดับที่สองได้เลยค่ะ
สวยๆน่ารักครับหล่อๆทั้งนั้นเลยครับ